คลิปนี้สำหรับมือใหม่เลยเรามาเช็คน้ำในกล่องกันนะคะ หลังจากที่ผักเราอายุ 43 วันดูทุกคน นี่นะคะ น้ำในกล่องนี่นะคะ ดูรากของผักนะคะ อันนี้เป็นกรีนบัตเวียนะคะทุกคน ปกติน้ำในกล่องของเรานะคะ จนถึงการเก็บเกี่ยว เขาจะไม่หมดกล่องนะทุกคน แต่ว่าการเติมน้ำเราจะเติมตอนไหนก็คือตอนก่อนที่จะเก็บ หรือว่าน้ำเราถ้าเหลือแค่นี้เราก็เติมได้นะคะ ถ้ามันลดน้อยกว่าครึ่งกล่องก็เติมได้ แต่อันนี้ก็ยังไม่เติมไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราจะเก็บผักนะคะ อยู่ที่ฟาร์มมาจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำก่อนที่จะเก็บนะคะ 3 วันนะทุกคน นี่นะคะ อาทิตย์หน้าเราน่าจะเก็บผักชุดนี้ได้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนก็เราก็มาเช็คถ้าสมมติว่ากล่องไหนที่มีน้ำน้อยก็คือกล่องของคุณอาจจะรั่วนั่นเองนะคะ นี่คือกรีนบัตเวียนะคะ ซึ่งใบเขาจะมีความมีเยอะนะคะ ใบหนาใบเยอะ ฉะนั้นเขาก็จะเริ่มกินน้ำนะคะ เขาจะเริ่มกินน้ำมาก ช่วงที่นี่นะคะ ช่วงที่เกิน 30 วันนะคะ ดูเดี๋ยวมาเช็คกล่องนี้กันนะคะ นี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ดูรากสวยด้วย เราก็จะยังไม่เติมนะคะ เราก็จะมาเติมนี่เห็นไหมดูรากนะคะ นี่ก็เหลือประมาณนี้นะคะ ซึ่งเมื่อผักเขาอายุเกิน 30 วันแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเติมน้ำต้องให้เหลือ 1 ข้อมือนะคะ นี่ประมาณนี้ให้เขาเหลือเป็นรากอากาศนะคะ จะไม่ได้เติมเต็มเหมือนตอนที่เราลงผักต้นเล็กๆนะคะ จะไม่เติมเต็มนะเพื่อนๆนะคะ สิ่งนี้ต้องรู้ไว้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ผักของเราอาจจะเหี่ยวแล้วก็กลับบ้านไปได้เลยนะ ดูรากของเขานะคะ นี้เราก็ไม่เติมนะ จนกว่าเดี๋ยวเราจะมารอดูนะคะว่าผักของเราฟูหรือยังนะคะ นี่ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเก็บรอดูนะคะ ว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไง เราก็ถ้าเราจะเก็บผักวันเสาร์นะคะ วันพฤหัสมาต้องมาเติมน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อให้เขาได้เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้เขาได้กินน้ำเปล่านั่นเองพี่น้อง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือการวิธีการเติมน้ำนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเปิดดูนะให้เช็คดูแค่ว่าถ้าผักเราเอ๊ะเริ่มเหี่ยวนะคะ มันก็ผิดปกติเราก็ต้องเปิดดูกล่องนะคะ น้ำกล่องเราอาจจะรั่วนะคะ นั่นก็คือปัญหาของกล่องรั่วนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวมาจะลงวิธีเคล็ดลับต่างๆสำหรับมือใหม่นะคะ ให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ